สวัสดีครับพบกับผมคำนพคาวหวาน ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเค้กมันม่วงนะครับ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็การันตีความอร่อยเลยนะครับดูคลิปนี้ให้จบรับรองว่าทำเป็นแน่นอนนะครับทำเองได้ง่ายๆทำกินได้ทั้งครอบครัวนะครับเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งแล้วก็ผงฟูนะครับเดี๋ยวเราจะร่อนเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้แล้วก็ไปทำในส่วนของมันกันเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมทุกอย่างนะครับ มาปั่นรวมกันในโถปั่นเลยนะครับเริ่มต้นด้วยมันม่วงแล้วก็น้ำตาลนมสดนะครับ เกลือนะครับแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะครับ สูตรนี้นะครับทำง่ายมากนะครับเนื้อเขาจะนุ่มฟูแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ เอาละครับส่วนผสมละเอียดแล้วก็เข้ากันดีแล้วนะครับจากนั้นเราจะมาใส่น้ำมันทีหลังนะครับ แล้วก็ทำการปั่นอีกรอบนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทใส่กระมังนะครับ เพื่อที่เราจะมาผสมแป้งนะครับในกระมังนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาผสมแป้งนะครับค่อยๆหยอดไปทีละหน่อยแล้วก็ใช้ไม้พายตะล่อมตะล่อมให้ ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะครับ เอาละครับส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะครับจากนั้น เราจะมาแต่งสีเล็กน้อยนะครับ ผมจะใช้สีธรรมชาติโดยดอกอัญชันนะครับจะบีบน้ำมะนาวไปหน่อยให้เขาเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงนะครับ ผมจะเอาแค่สีม่วงอ่อนๆก็พอนะครับ วันนี้สูตรนี้นะครับผมจะไม่ใส่ กลิ่นวานิลานะครับ ผมต้องการกลิ่นธรรมชาตินะครับกลิ่นมันม่วงแท้ๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบกลิ่นวานิลาก็สามารถใส่ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ เอาละครับก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแรปแล้วก็พักแป้งไว้เป็นเวลาสามสิบนาทีนะครับ เพื่อให้แป้งมันขึ้นนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราพักมาเป็นเวลาสามสิบนาทีนะครับก็จะสังเกตได้ว่าสีเขานะครับจะออกสีเขียวๆนะครับแป้งก็จะขึ้นแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ไม้พายคนพอให้เข้ากันนะครับแล้วก็ตักหยอดใส่ถ้วยพิมพ์นะครับ แล้วก็นึ่งได้เลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยนะครับ ผมจะใช้ไฟกลางนะครับ แล้วก็ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบ นาทีนะครับ ก็ครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ไงครับ สวยงามมากนะครับ หอมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มดูนะครับ ว่าข้างในมันสุกหรือยังนะครับ ก็สุกแล้วนะครับ แห้งสนิทเลย เดี๋ยวเราจะมานึ่งอีกเตานะครับ ก็เตานี้เป็นมันแครอทนะครับ ส่วนผสมหรือวิธีการทำก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนแค่มันเท่านั้นเองนะครับ มันแครอทเขาจะสีออกสีส้มๆนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีเหลืองอยู่ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าเรานำไปผสมกับแป้งกับไข่ ก็เลยออกมาเป็นสีเหลืองนะครับ สีธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งแต่อย่างไรนะครับ ออกมาก็จะสวยงามมากนะครับ หอมน่าทานเหมือนกันนะครับ เอาละครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เค้กมันม่วงแล้วนะครับ นี่ครับ เนื้อนิ่มๆ เด้งดึงๆเลยครับ รสชาติกลมกล่อมอร่อยหอมมันมากครับนี่ครับ หอมย่างเลย ส่วนอันนี้ลูกผสมนะครับ ค้างคืนได้นะครับ พรุ่งนี้ก็ยังนิ่มอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องแช่เย็นนะครับ นี่ครับ สูตรง่ายๆครับ ทำเองได้ง่ายๆ ทำกินได้ทั้งครอบครัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ